ข่าวที่เป็นที่ถกเถียงและนำไปสู่ความขัดแย้งในวงกว้างได้ คงหนีไม่พ้นข่าวที่เขาว่ามาฝังอยู่ในประวัติศาสตร์อันยาวนาน แต่ปัจจุบันน่าจะเป็นเขาโพสต์มา เขาแชร์มา ที่น่ากลัวคือบางคนเถียงจนหัวชนฝาด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จ แต่พอความจริงปรากฏก็ไม่มีใครรับผิดชอบต่อผลกระทบที่เกิดขึ้นกับข่าวเท็จได้ ก็เพราะข่าวมันออกไปไกลแล้ว ความรู้สึกเงินทอง หรือแม้แต่ชีวิตก็ได้สูญเสียไปแล้วนั่นเอง
มึงเห็นหรือยัง ยังไม่เห็นใช่ปะเดี๋ยวกูอ่านให้ฟัง ประกาศครับพี่น้อง ลูกหลานใครก็อย่าปล่อยไปกับเนเน่นะ พาน้องพลอยออกไปเที่ยวไม่กี่เดือนตอนนี้ท้องไม่มีพ่อแล้ว ผมเพิ่งไปรับเรื่องมาวันนี้ ระวังกันด้วยเด้อ
เอ่ยชื่อเราไม่พอ ยังลงรูปตอนที่พาพลอยไปเที่ยวอีก ทั้งที่แต่ละครั้งอ่ะ มีแต่พลอยที่เป็นคนวางแผนออกจากบ้าน แล้วให้เราเป็นคนรับหน้าแท้
ว่าแล้ว พวกคนดีปลอมๆ พาเพื่อนไปเสียคน แบบนี้ต้องแฉ
หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ต่อมากมาย
เน่มึงดูคอมเมนต์ดิ
ๆอะไรวะ ฮัลโหลแม่ ใครเป็นคนปล่อยข่าวว่าหนูพาพลอยไปเที่ยวจนท้อง ก็โพสต์ของผู้ใหญ่บ้านวันนี้ไง เนี่ยขอเบอร์ผู้ใหญ่บ้านหน่อย
ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
เดี๋ยวครับ สวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่เขียวครับ
ทำไมผู้ใหญ่ไปว่าหนูแบบนั้นคะ เรื่องมันไม่ได้เป็นแบบนั้น หนูเสียหายมากนะ ตอนเนี้ยคนแชร์ไปด่าหนูเต็มเลย ผู้ใหญ่จะรับผิดชอบยังไง
ผมไม่ได้พูดนะ ผมไม่ได้พูดที่ไหนเลย ขนาด น้องหน่อยอะที่เป็นทำแท้งอ่ะ ผมก็ยังไม่เคยพูดที่ไหนเลย
อ้าว ข่าวลือที่ว่ามีเด็กในหมู่บ้านแอบไปทำแท้ง นี่ก็เป็นเรื่องจริงเหรอคะ
ผู้ใหญ่บ้านก็ตกใจเหมือนกัน เพราะพูดมาหลายที่จำคำพูดตัวเองไม่ได้
ผู้ใหญ่คะ อาจารย์ที่สอนกฎหมายหนูบอกว่า ผู้ใหญ่โพสต์ทั้งชื่อ ทั้งรูปของหนูชัดเจนขนาดนี้มันผิดกฎหมายเต็มๆนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ เพราะคนแชร์และคอมเมนต์ด่าหนูเพียบเลย เจอกันที่ศาลนะคะ
ในกรณีนี้ผู้ใหญ่บ้านมีความผิดตามพรบ.คอมพิวเตอร์มาตรา 14 และพรบ. PDPA โทษทางแพ่งมาตรา 77 ถึงมาตรา 78 สื่อออนไลน์ใช้เป็นก็สนุก ใช้ไม่คิดก็อาจได้นอนคุก บทลงโทษของผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามพ.ร.บ.คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล PDPA มีถึง 3 ประเภทได้แก่ โทษทางแพ่ง มาตรา 77 ถึงมาตรา 78 กำหนดให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนที่เกิดขึ้นจริงให้กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลที่ได้รับความเสียหายจากการละเมิด และอาจจะต้องจ่ายบวกเพิ่มอีกเป็นค่าสินไหมทดแทนเพื่อการลงโทษเพิ่มเติมสูงสุดได้อีก 2 เท่าของค่าเสียหายจริง โทษทางอาญามาตรา 79 ถึงมาตรา 81 โทษทางอาญาจะมีโทษจำคุกและโทษปรับ โดยมีโทษจำคุกสูงสุดไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 1 ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ โดยโทษสูงสุดดังกล่าวจะเกิดจากการไม่ปฏิบัติตาม PDPA ในส่วนการใช้ข้อมูล หรือเปิดเผยข้อมูล หรือส่งโอนข้อมูลไปยังต่างประเทศ ประเภทข้อมูลที่มีความละเอียดอ่อน Sensitive Personal Data โทษทางปกครองมาตรา 48 ถึงมาตรา 90 โทษปรับมีตั้งแต่ 1 ล้านบาท จนถึงสูงสุดไม่เกิน 5 ล้านบาท ซึ่งโทษปรับสูงสุด 5 ล้านบาท จะเป็นกรณีของการไม่ปฏิบัติตาม PDPA ในส่วนการใช้ข้อมูล หรือเปิดเผยข้อมูล หรือส่งโอนข้อมูลไปยังต่างประเทศ ของประเภทข้อมูลที่มีความละเอียดอ่อน Sensitive Personal Data ซึ่งโทษทางปกครองนี้จะแยกต่างหากกับการชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดจากโทษทางแพ่งและโทษทางอาญาด้วย